ฉันจะต้องลืมเธอให้ได้ ฉันจะต้องกลับมามีความสุขให้ได้ มาตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อกี้นี่เลยพระเจ้าค่ะ
ตกอกตกใจหมด
อยู่คนเดียว
มาหากูทำไมวะ
ไม่เหงาไงพระองค์ท่านเหงาปะ
ฮะ
เหงา
ไอ้ลองกอง
สมคา
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยไอ้จานองมันก็มาเข้าเฝ้ากู
ใช่
แต่กูไล่มันไปแล้ว
เห็นหลังไวๆแล้วแหละ
รอให้ครบกำหนด3 เดือน แล้วค่อยให้มันกลับมา และนี่มึงมาเข้าเฝ้ากู มีธุระอะไรวะ
มาอยู่เป็นเพื่อนเจ้าค่ะกลัวจะเครียด
นี่มันก็ผ่านมาเดือนครึ่งแล้ว แต่กูจะบอกอะไรให้นะ
อะไร
สั่งให้ทุกคนหยุดราชการ เพราะว่าเราชเวเราต้องการที่จะอยู่คนเดียวเงียบๆ
อ่า
เพราะหวังว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ที่ทำให้เราทุกข์ใจ
อ่า
พออยู่คนเดียวแล้วมันคงจะดีขึ้น
อ่าแล้วเป็นไงบ้าง
แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่กูคิดเลย
มันเป็นยังไงนะ
พออยู่คนเดียวแล้ว มันกลับเครียดหนักกว่าเดิมทุกข์หนักกว่าเดิมเข้าไปอีก
นั่นแหละ
กูคิดว่าวิธีนี้เนี่ย มันคงจะไม่ได้ผลแน่ๆ
ไม่ได้หรอกดิ่งอย่างนี้เขาเรียกดิ่ง มาบางทีบอกฉันมาคุยนะเนี่ย
แล้วว่าแต่พวกเองเนี่ย นี่ก็ผ่านไปเดือนครึ่งแล้ว เป็นยังไงบ้างวะใช้ชีวิตกันยังไงไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือเปล่า
ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วไป
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เที่ยวมันก็ไม่สนุกเป็นห่วงพระองค์
นี่ไม่ต้องมาปากหวานพูดจาเอาใจกูตอนนี้หรอก
เรื่องจริงไม่งั้นไม่มาวันนี้หรอกเป็นห่วง
กูไม่มีอะไรประทานให้มึงหรอกนะไอ้ลองกอง
ไม่ได้จะมาเอา
บอกมาเลยหยุดไปนะตั้งแต่หยุดไปเนี่ยไปเที่ยวไหนกันบ้าง
ก็ไปเที่ยวเยอะแยะเลยโอ้โห
ไปถึงไหนกันล่ะ
ตั้งเดือนครึ่งเดือนโอ้โหแล้วก็นี่เลยไปนู่นนะไปประเทศอื่นมั่งไปญี่ปุ่นเที่ยวสนุกสนานภาคเหนือภาคใต้ ไป ทะเลอะไรนี่ไปเที่ยวจนเสมิงยามีเมียแล้วตอนนี้
มึงพูดอะไรนะ ไอ้เสมิงยา มันมีอะไรนะ
มี
มีอะไร
กินเบียร์ กินเบียร์กินเหล้า
อ๋อต้อง ฟังผิด ใช่เหรอ
ใช่
นี่เสมิงยาเนี่ยมากินเบียร์กินเหล้าด้วย
กินเนี่ยก็
เฮ้ย
เวลางานมันจะไปกินทำไมแล้วมัน
นี่ดูจากภายนอกลักษณะของเสมิงยามันไม่น่าเป็นคนดื่มเบียร์ดื่มเหล้านะ
ก็มีนิดหน่อยสังสรรค์
เอาแต่กูก็เข้าใจ ไปกับเพื่อนๆมันก็ต้องมีดื่มบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
นิดหน่อย ไม่
แล้วดื่มกันที่ไหนยังไง
ก็ที่บ้านมันไง
ไม่แต่ว่าสงสัย เราเนี่ยเป็นคนไม่ดื่มเหล้ายาเลย
อือฮึ
นะไอเบียร์เหล้าเนี่ยไม่เคยเลยจริงๆ
ก็ดีแล้ว
แต่ว่าเคยเห็นคนเขา ดื่มเบียร์ดื่มเหล้าทำไมก็ต้อง ดื่มกันหลายๆคนนั่งกันเป็นวงเป็นกลุ่มเนี่ย เพราะอะไรและไอ้ดื่มเบียร์ดื่มแล้วมันมีประโยชน์นะ
ไอ้ประโยชน์เนี่ยของมันเนี่ยมันก็คงจะมีอยู่บ้างนะแต่ถ้าเกิดในปริมาณที่พอดีนะถ้าเกิดเกินพอดีไปแล้วเนี่ยมันจะล้นมันจะไม่ดีแล้วมันจะเริ่มไม่ดีแล้วแต่ทีนี้เนี่ยคนที่เขาชอบกินเหล้ากันเนี่ยมันเวลาคุยกับเพื่อนนี่มันสนุก
ไหนบอกนี่ไม่เคย เหรอ
คนที่มีความทุกข์เนี่ยก็ได้เอาความทุกข์ออกมาระบายให้เพื่อนฟังคนโน้นมีความคิดอย่างนั้นอย่างนี้นะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าจริงพระองค์ท่านนี่นะโอ้โหเนี่ยเครียดอย่างนี้นะเราถ้ากินเหล้านะได้ระบายความในใจออกมันจะโล่งขึ้นนะพระเจ้าข้า
อ๋อนี่มันเป็นแบบนี้นี่เองนี่ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย่
ใช มันเป็นแบบนั้นแหละให้พระองค์ท่านไปบ้านสมังยาไม่ได้หรอก
ดื่มเหล้า
สมังยามีเมียถ้าเกิดเจ้าไปจะเป็นเรื่องเลยใหญ่ ให้ไป
ไปบ้านในเสมิงยากัน จะไปดื่มเบียร์ดื่มเหล้าสักหน่อย นะ
อ๋อโอเค
เฮ้ยไอ้รองกอง อะไร